อวดรวยแม่งหมดไม่สนว่าเป็นลูกใครนะครับ บอกเลยนะครับว่าเรื่องราวของเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยนะครับห่างหายกันไปสักระยะละมัวแต่ไปดื่มด่ำกับคแมอยู่ครับก็เลยไม่ได้มีเวลาไปทำเรื่องนี้เลยแต่ล่าสุดครับถ้าหากว่าเราพูดถึงเรื่องของเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับเราก็มีเรื่องมาเมาส์เหมือนกันคือตอนนี้เนี่ยทั่วโลกก็มีดราม่าไปที่เกาหลีเหนือฮะต้องเท้าความก่อนนะครับว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่กำลังเผชิญกับปัญหาภาวะขาดแคลนอาหารเนื่องจากว่าเป็นประเทศที่มีการควบคุมพรมแดนอย่างเข้มงวดแล้วก็เป็นประเทศที่อากาศเนี่ยเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายที่สำคัญเป็นประเทศเผด็จการนะครับจนถูกต่างประเทศเนี่ยแบนหรือว่าคว่ำบาตรจาก International ทำให้เรื่องความหิวโหยเรื่องความอดอยากเนี่ยนะครับมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทุกปีบางคนอาจงงนะครับว่าอ้าวแล้วเขารู้ได้อย่างไรว่าที่เกาหลีเหนือเนี่ยกำลังขาดแคลนเรื่องของอาหารคือปัจจุบันนี้ครับมันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าดาวเทียมใช่ไหมบางที่มีการใช้ดาวเทียมฮะยิงลงไปที่บริเวณประเทศเกาหลีเหนือก็จะเห็นภาพต่างๆมากมายครับว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะคำนวณจากการปลูกข้าวปลูกนั่นปลูกนี่ได้นะครับว่ากระทบมากน้อยเพียงใดจากสภาพอากาศที่เลวร้ายหนึ่งอย่างที่ดาวเทียมสามารถเก็บข้อมูลได้ก็คือเรื่องของภาวะภัยแล้งครับปัจจุบันนี้เขาบอกว่าที่เกาหลีเหนือเนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหาภัยแล้งอย่างหนักหน่วงและไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนครับพอปัญหาภัยแล้งเข้ามาแบบนี้เรื่องของการปลูกนั่นปลูกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับภาษาบ้านคือเละฮะไม่มีจะกินเลยแหละที่สำคัญครับมีนักวิเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าตอนนี้เนี่ยข้าวของที่ประเทศเกาหลีเหนือกำลังขึ้นราคาอย่างสูงจากหลักร้อยเป็นหลักพันอย่างเช่นราคาข้าวโพดฮะเพิ่มขึ้นมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าของบางอย่างฮะแพงขึ้นมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเลยอย่างไรก็ตามครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเองเนี่ยหลายคนเขามองว่าอาจจะเกิดจากมาตรการควบคุมโควิดหรือเปล่าที่เข้มงวดมากเกินไปทำให้สินค้าหลายๆอย่างครับถูกควบคุมอย่างเข้มงวดและไม่สามารถส่งต่อไปยังในประเทศได้อย่างง่ายดายเนื่องจากว่านำเข้าได้น้อยและอาหารบางอย่างครับต้องการเก็บกักตุนเอาไว้เพื่อไว้ใช้ยามฉุกเฉินทำให้ของบางอย่างครับหายากขึ้นเรื่อยๆมีการเปิดเผยจากสื่อต่างชาตินะครับว่าในปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีชาวเกาหลีเหนือหลายคนเสียชีวิตจากการขาดแคลนอาหารนี่แหละหรือบางคนเนี่ยก็อดอาหารจนตายเลยก็มีเจ้าที่สำคัญของเกาหลีเหนือก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าการที่ประเทศขาดแคลนอาหารเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ประเทศครับมีการปิดพรมแดนแล้วก็มีมาตรการช่วยเหลือค่อนข้างที่จะน้อยนิดถึงแม้ทางการเกาหลีเหนือนะครับจะทำการเปิดขายของกับประเทศจีนแล้วก็ตามซึ่งคิดเป็นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะทำการช่วยเหลืออะไรได้มากเลยนะฮะในขณะเดียวกันครับขณะที่ประชาชนกำลังลำบากแล้วก็กำลังเผชิญกับปัญหาเรื่องของภาวะขาดแคลนอาหารเนี่ยมันก็มีเรื่องพีคๆอีกหนึ่งเรื่องครับเพราะปกติแล้วเวลาประชาชนกำลังจะขาดแคลนอาหารเนี่ยหนึ่งสิ่งที่รัฐบาลต้องทำก็คือการลงมาดูแลใช่ไหมฮะแต่ความจริงแล้วไม่เลยครับเขาไม่ได้สนใจขนาดนั้นเกาหลีเหนือเข้าไปสนใจเรื่องของแสนยานุภาพและความทันสมัยของยุทโธปกรณ์ครับอาวุธนั่นอาวุธนี่หรือว่าขีปนาวุธต่างๆที่มีความทันสมัย วันๆเนี่ยนำเสนอแต่ประเด็นเนี้ยแค่อย่างเดียวเลยแทบจะไม่พูดถึงด้วยซ้ำนะครับว่าประชาชนกำลังพบเจอกับปัญหาอะไรบ้างทางนี้นะครับสื่อต่างชาติยังวิเคราะห์ต่อนะครับว่าถ้าหากเกาหลีเหนือยังอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะกลับไปสู่โหมดขาดแคลนอาหารเหมือนยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เลยฮะก็ต้องบอกว่าถ้าทางรัฐบาลของเกาหลีเหนือยังไม่ออกมาดูแลเรื่องนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและหดหู่มากต่อชาวเกาหลีเหนือที่สุดเลยก็ว่าได้ครับคุณผู้ชมนะครับคิดว่าเรื่องราววันนี้มีความเหมือนหรือมีความแตกต่างกับประเทศใดในโลกนี้หรือเปล่าครับสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยเอาเป็นว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมาฝากกด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ